ชื่อดังแห่งวงการบันเทิงเมืองไทยนะคะ ซึ่งคืนนี้สีสันบันเทิงก็มีภาพงานแต่งงานของคุณจริยาสรณคม และคุณจอนนี่แอนโฟเน่มาให้คุณได้ชมกันค่ะ หลังจากเสร็จพิธีแต่งงานทางศาสนาคริสต์ที่โบสถ์วัดมหาไถ่แล้วนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้จัดงานเลี้ยงตอนค่ำขึ้นที่โรงแรมรีเจนต์ซึ่งก็มีบุคคลในวงการบันเทิง ทั้งดาราและผู้กำกับการแสดงไปร่วมอวยพรกันอย่างคับคั่งค่ะ แล้วก็รวมทั้งพระเอกหนุ่มคู่ใจของคุณนก ในละครเรื่องฝ้ายแกมแพรคือหนุ่มต้นจักริดอมรัตน์ก็มีความรู้สึกลึกๆส่วนตัวเกี่ยวกับนางเอกคู่ขวัญของเขาด้วยค่ะ
พี่นกเป็นคนเก่ง แล้วก็ อย่างหนึ่งคือ ผมชอบพี่นกเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คือในด้านการทำงาน แล้วก็ดีใจมากที่มีโอกาสได้ทำงานร่วมกัน แล้วก็ ถือเป็นความโชคดีอย่างมาก ที่ได้เล่นละครเรื่องแรกกับพี่นก อันนี้เป็นความรู้สึก ลึกๆส่วนตัวไม่เคยบอกใครมาก่อน
ส่วนดาราที่ได้รับเลือกเป็นเพื่อนเจ้าสาวในงานนี้นะคะ ก็มีชื่อคล้ายๆกับเจ้าสาวเลยค่ะ เราจะไปฟังความรู้สึกของคุณจริยาทิพยวัฒน์กับการที่เธอได้เป็นเพื่อนเจ้าสาวของคุณจริยาสรณคมค่ะ
ดีใจนะดีใจที่นกเขาแบบ ให้เราเป็นเพื่อนเจ้าสาวรู้สึกตื่นเต้นก็ไปตัดชุดค่ะ <laughs> ชุดขาวจะไม่มีจะตัดชุดทันที2 วันได้ เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
และก็นับเป็นเกียรติสำหรับคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่มีบุคคลสำคัญระดับชาติ คือพณท่านนายกรัฐมนตรีคุณชวนหลีกภัย มาสวมมาลัยและกล่าวคำอวยพร กับการเริ่มต้นชีวิตคู่ของคุณจริยาและคุณจอนนี่ค่ะ
ขอให้จอนนี่และคุณนกได้ตระหนักว่าทุกอย่างมีอุปสรรคทั้งสิ้น แต่อุปสรรคทั้งหลายนั้นไม่ใช่เหลือวิสัยที่เราชนะได้ ถ้าเรามีความตั้งใจและแน่วแน่ ขอให้ทั้งคู่มีความมั่นใจและแน่วแน่ และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังใจจากเราทุกคนช่วยดลบันดาลให้ชีวิตสมรสคู่นี้อยู่ด้วยกันยั่งยืนตลอดไป
ฟังใครๆพูดกันไปก็มากแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาฟังบุคคลที่มีความสุขที่สุดในงานก็คือเจ้าบ่าวเจ้าสาว กล่าวคำขอบคุณแขกที่มาในงานเมื่อคืนนี้ค่ะ
เราสองคนไม่คิดว่า จะได้รับเกียรติจากทุกคนมากมายขนาดนี้ รวมถึงพระท่านนายกด้วยนะครับ
ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะคะ ถ้างานนี้ต้อนรับไม่ทั่วถึงยังไงนกขอโทษด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ